เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีกันเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ กับก้อนบันนาบี้ฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการสุ่มกาชากันนะ ซึ่งวันนี้มีตัวมาใหม่ฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่สะสมนะ ตัวนี้ มีเป็นเจมส์กับเจสสิก้า เดี๋ยวรอสักครู่นะ ซึ่ง skill นี่ เจมตัวใหม่อะ นักเวทในตำนานเจม เอา เจสสิก้า เจ้า <laughs> แต่ตัวละครมันแลตลกตลกนะ แต่ น่าจะโหด เนี่ยโดยเฉพาะเจมเนี่ย ผมรู้สึกว่าอยากได้มากๆเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดสัก300นะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราลองไปส่องกันก่อนนะ ไปส่องกันนะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งไม่มีเหรอ ที่สองล่ะ ที่สองก็ไม่มี ที่สามละ โอเคฮะ นี่ฮะ ลองไปดู skill แรกสิ ยกเลิก ทักษะอมตะครับ สร้างความเสียหายครับ 500% พลังโจมตีทุก 1 วินาที ก็ 5 เท่านะ ลดพลังป้องกันของศัตรูนะฮะ ใน ขอบเขตนะ 10,000 ก็โหดอยู่นะฮะเนี่ย skill เนี่ย ไม่ธรรมดาครับ โอเคครับ ผมขอ ตอนนี้เหรอฮะ ทีมผมครับ ถ้าเกิดไม่ได้ตัวใหม่ก็ขอเป็นพวกตัวเก่าๆ พวก ไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์ น้องมะนาวฟักทองเนี้ย ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ ก็เป็นวันที่ 1 พฤศจิกายนนะ เรามาเปิดกันตอน เที่ยงคืน 20 นะฮะ ดูซิครับว่าตัวใหม่มันจะออกไหม ตอนดึกๆครับ ไหน ลองไปลองเถอะ มันต้องจัดแล้ว 300อ่ะ ลองไปเทสตัวก่อน มีแนวโน้มครับ 3 ดาว เราต้องได้ 8 ดาวสักตัวครับ กด 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับผม จัดไป เราจะไม่กดข้ามนะ ดูสิครับ ตัวแรกเราจะได้อะไรนะ <sighs> 6ตัวครับเฮ้ย7ตัวครับปึ๊บ เจสสิก้ามาไอสัตว์ตัวเก่าขอแคปไว้ก่อนนะ เจ็ด ไม่เอา เอ๊ะยังไงเนี่ย กดต่อซิ ช่วงตอนกลางคืนนี่ สุดยอดครับ มีแต่8ดาวครับสุ่มกันเลยฮะ ไอ้ยา ยัดเข้ อะ ถึงจะไม่ร่างอุลตร้าแต่ก็ได้ตัวใหม่นะ แต่ดาวมันหายอะ อย่างน้อยเราก็ได้ตัวใหม่มา1ตัว ปุ๊บ แม่มด ซะงั้นแหละ อีกครั้งฮะ ลีโอนาร์ด โอ้โห ได้ตัวใหม่แต่ ขอเป็น จะดีใจดีไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูซิ ผมต้องเสียกบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย skill มันคือสร้างความเสียหาย 700% ทำให้ศัตรูชะงัก skill ที่2เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 80% ให้พรรคพวก 13 วิเพิ่มพลังป้องกันเวท 25,000 เพิ่มพลังป้องกันป่าโอ้โหตัวนี้ก็มาแนว buff นะฮะ โอ้โหแล้วผมจะไปหากบที่ไหนเนี่ย ดูไม่มีกบเลยฮะ สวยละ ไหนๆก็สุ่มแล้วนะฮะ เราลองมาจัดกันดีอีกฮะ มันต้องได้สักตัวเลย ขอน้องมะนาวได้ไหมอยากได้น้องมะนาว ไม่ต้องพูดฮะ เขาไม่ให้เราอะ น้องมะนาวเถอะ เราอยากได้น้องมะนาวฮะ โอ้8 ดาว แต่ผมไม่รู้สึกดีใจเลยเนี่ย ก็โอเคครับเดี๋ยว50เก็บไว้ก่อนฮะ นี่ครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีกิลนะฮะ ก็เข้ามาที่กิลของผมได้ฮะ นี่ฮะ นี่ กิลผมชื่อ NongKon นะฮะ มีสมาชิกอยู่21ท่านนะฮะ ก็เข้ามากันได้ครับผมรับทุกเลเวลเลยฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะดีใจดีปะเนี่ย ได้ตัวใหม่แต่ไม่มีปัญญา อัพแล้วมั้งครับ กบหมดครับ โอเคครับ ใครอยากเข้ากิลด์ก็เข้ามาได้ครับ เอา เข้ามาเอาเกียร์เอาเกียร์ครับ เอาเกียร์ได้ โอเคก็จบคลิปประมาณนี้ฮะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายครับ